ไทม์ไลน์โลกคู่ขนานโจอาจจะเดดไปแล้วแต่โลกนี้เช้ดโด้พอดีโจไม่ตายพอโจจะรวยพอโจจะยิ่งใหญ่แบงค์รับโจไม่ล้มละลายโจแบกได้หมดไม่ว่าจะเพื่อนหรือจะแม่พี่สาวโจจะไม่ลืมใครโจอมตะโจโจ้ข้ามไปทะลุมิติแฟนคลับมากมายหิวที่จัดแฟนทรายว่ะ
โจกูว่านะโตไปมึงเป็นแรปเปอร์ได้แน่นอนเว้ย
น้ำมึงเย็นเพราะกูอาบน้ำร้อนมาก่อนทำแรปมึงหายใจเร็วมึงรู้ไหมว่ามันไม่ดีต่อปอดแต่มาปุ๊บปักกึกกักปะปะอย่างนี้แรปเกมเขาเรียกละอ่อนมึงมาทำหนังกับกูดีกว่าฝีมืออย่างมึงเก็บทุกดอก เอ้ยถ้ามึงทำหนังตลกวันนี้มึงเป็นละพจน์อานนท์เป็นอาจารย์สอนกล่องโจงเป็นที่ปรึกษาเต๋อนวพลได้ทำหนังใหญ่โดยระดับสากลมึงจะทำว่าภาพยนตร์เพราะมึงจะรวยรวยจะผาจนมึงลืมโจสนิมาโตกันนะพี่ยงทรงยศที่มึงองค์ลงจนพี่ยงทรงงงเอ้ย มึงเปลี่ยนใจมาทำหนังกูยังทันนะเป็นหนังฮิปฮอปก็ได้ แต่กูอยากให้มึงทำ ในระดับสากลมึงจะทำว่าภาพยนตร์มึงจะ
กูว่าแรปแม่งไม่ใช่ทางกูแล้วว่ะ
กูอยากลองฝึกดริฟกาแฟว่ะ
เฮ้ย เอาด้วย
ใช่ปะ
เป๊ะ
AIS เคียงข้างกันฝันสุดขีด
กูงงว่าพี่ยงอีก